ก็สวัสดีสมาชิก KhanTong กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้สมาชิก KhanTongTV ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเอ่อออนไลน์แล้วสั่งออนไลน์แล้วครับผมก็ถ้าทุเรียน ทุเรียนนะครับคุณหลงนะครับผมก็มีทุเรียนเนี่ย อันนี้ก็แพ็คหนึ่ง แพ็คละไม่แพงนะครับสองร้อยบาทเองนะครับครึ่งกิโลนะครับผม สองร้อยบาทนะครับ ก็รสชาติก็สุดยอดนะครับเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับอันนี้ทุเรียนหมอนทองนะครับเกรดพรีเมียมนะครับเป็นเกรดพรีเมียมนะเดี๋ยวเราลองมากินกันเลยนะครับผม แต่ผมแกะเนื้อให้ดูก่อนนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ก็เกรดพรีเมียมนะครับผม ก็ นี่ครับเขาก็จะห่อมานะครับเป็นห่อมาอย่างดี นะครับผม โอ้โห นี่คือผมซื้อมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะเพื่อนๆโอ้โหดูดิ โอ้โห นี่ครับสองชิ้นนะ กินทีชิ้นอือหือ เนี่ยเป็นหมอนทองครับเพื่อนๆอือหือ เนื้อเน้นๆ อือหือ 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 อร่อยว่ะ อืมอันนี้อันนี้แบบกรอบนอกนุ่มในเมื่อกี้อันแบบแบบเอ่อนิ่มๆนะอันนี้แบบกรอบนอกนุ่มในฮะนี่อันนี้เป็นกรอบนอกนุ่มใน นะครับ ผมลองแกะดิลองแกะเปลือกดิ โอ้โหนี่เพื่อนๆโอ้โห แกะเป็นชิ้นๆนะ ผมชอบแบบนี้มากกว่านะกรอบนอกนุ่มในนะเพื่อนๆ อืม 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 โอ้โหสองสามชิ้นเลยเพื่อนๆ อันนี้จะเม็ดเล็กนะ กิโลละสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะเพื่อนๆ โอ้ไม่ใช่ป่ะกิโลละสามเก้าเก้า ครึ่งกิโลสองร้อย หอมหวานอร่อย มัน อืม โอ้โหอิ่มอ่ะ ก็ยังกินไม่หมดเลยนะเพื่อนๆดูดิโอ้โห โอ้โหพอดีอิ่ม ก็หนึ่งกิโลสามเก้าเก้านะครับครึ่งกิโลสองร้อยมันก็ไม่แพงนะคือเขาคือแบบนี้แบบว่าเป็น แกะเปลือกช่างนะเพื่อนๆนะก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ด้วยนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ